นี้นะคะ เรามาเช็คสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อสารกับคุณนะคะ ระบบขับถ่ายนะคะ กายใจ ถ้ารู้สึกว่ามันมีสารพิษ สารพิษที่ว่าเนี่ยอาจจะเป็นสารพิษจริงๆ หรือพิษในใจ พิษทางความรู้สึกก็ได้ค่ะ นะ พยายามหาโอกาสหรือว่าอาจจะทานอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าสิ่งนั้นน่ะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นนะคะ อาจจะแบบช่วยให้คุณรู้สึกเหมือนเบาสบายทั้งกายและใจมากขึ้นนะคะ อาจจะเหมือนอึดอัดท้อง มวนท้อง หรือว่ารับสารพิษบางอย่างเข้าไป อย่างที่บอกไปทั้งจากสารเคมีจริงๆ หรือเกิดจากอาหารการกิน และรวมไปถึงอาจจะสารพิษจากคนเนี่ยแหละค่ะ นะ คำพูด การแสดงออกบรรยากาศสภาพแวดล้อมนะคะ ถึงเวลาในการที่ทำให้ร่างกายของคุณ จิตใจของคุณ บริสุทธิ์ หรือว่าเบาสบาย ปลอดโปร่งจากสิ่งเหล่านี้นะคะ พลังงานของความเงียบอะค่ะ ถ้าเกิดปลีกตัวได้ก็ปลีกตัวนะคะ ถ้าเกิดมีโอกาสที่จะสันโดษได้ก็สันโดษค่ะ พลังงานการอยู่กับตัวเอง พลังงานการ เอ่อ เหมือนเลือกเองค่ะ ที่จะใช้ชีวิตแบบสันโดษนะคะ นั่นคือการพักผ่อนที่ดีที่สุด นั่นคือวิธีที่คุณจะมีโอกาสทำสมาธิได้ดี มีเวลามากขึ้นในการใคร่ครวญครุ่นคิดนะคะ เกี่ยวกับความปรารถนาจุดประสงค์ชีวิต ความต้องการสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ คือมันมีเวลามากขึ้นน่ะ ที่คุณจะได้เข้าใจตัวเองอยู่กับตัวเอง นั่นคือสิ่งที่ล้ำค่า เอ่อ เกี่ยวข้องกับบ้านนะคะ สถานการณ์เนาะ อุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นในบ้าน เกี่ยวข้องกับบ้านอะไรแบบนี้ค่ะ อาจจะเป็นตัวบ้านเอง สมาชิก หรือว่าเรื่องราวที่คุณกำลังดำเนินการอยู่นะคะ เกี่ยวกับบ้าน เป็นไปในทิศทางที่ดี ทุกอย่างดีขึ้นนะคะ คือเหมือนเป็นไปในทิศทางที่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพอะค่ะ สุขภาพดีขึ้นเนาะ หรือว่าทิศทางการดำเนินงานอะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าในฐานะผู้อยู่ผู้อาศัยเนี่ยค่ะ คุณจะได้พลังงานที่มันเหมือนเป็นบวกมากขึ้น สบายใจมากขึ้นนะคะ โอ้ อนาคตที่สดใสค่ะนะคะ ไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะคะ ทำต่อไปในสิ่งที่คุณทำอยู่ นะคะ มีความหวัง มีรอยยิ้ม มีความสุขไว้นะคะ เพราะอนาคตที่สดใสนั้นรอคุณอยู่ ทุกอย่างนะคะ กำลังเป็นไปในทิศทางที่สวยค่ะ เป็นไปในทิศทางที่ดี อยากให้คุณมั่นใจ ต่อให้มันมีอะไรเกิดขึ้นระหว่างทางเล็กๆน้อยๆอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคเล็กๆ หรือมีอะไรที่ยังต้องจัดการแก้ไขนั่นเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ที่อยากให้สู้ อยากให้แบบเหมือนทุ่มเทแก้ไขทำต่อไป อนาคตที่สดใสอยู่ไม่ไกล แล้วก็รอคุณอยู่อย่างแน่นอน ถ้าคุณมีความอดทนทุ่มเทต่อไปอะนะคะ พลังงานของ การได้รับการปกป้องอะนะคะ คนในครอบครัว คนที่คุณรัก คนที่รักคุณน่ะ และรวมถึงตัวของคุณเองนะคะ ปลอดภัยค่ะ อยู่ในจุดที่ปลอดภัย มีความสุข ไม่มีปัญหาใดๆที่จะต้องวิตกกังวลนะคะ อยากให้สบายใจ นะคะ เนี่ยจริงๆเลยในเรื่องของการปลีกตัวนะคะ คือ ลองไม่ติดต่อใครนะคะ โอเคแหละ จัดการชีวิตให้เรียบร้อยแล้วปลีกตัวออกมานะคะ ถ้าคุณทำได้เนาะ ไม่ว่าจะแบบเป็นในเรื่องของ เอ่อ ปัจจัยภายนอกนะคะ สื่อสังคมออนไลน์ การเสพสื่อหรือว่าพลังงานที่ที่ทำให้ชีวิตวุ่นวาย เกิดการเปรียบเทียบ หรือว่าการเสพสิ่งที่มันส่งผลต่อความรู้สึกนึกคิดใดๆก็ตามนะคะ คือพยายามที่จะปลีกตัวออกมาจากสิ่งเหล่านั้นเนาะ คือมันเป็นช่วงเวลาของการปรับพลังงานนะคะ ปรับพลังงานใหม่ ทำให้คุณนั้น เห็นความคิดของตัวเองอย่างแท้จริง ความรู้สึกความต้องการของตัวเอง เข้าใจอารมณ์ของตัวเอง เข้าใจพลังงานภายในของตัวเองมากขึ้นนะคะ นะคะ เพราะนั้น ถ้าเกิดคุณมีโอกาสหรือสามารถทำได้ในการสร้างสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบได้เนี่ย ทำเลยค่ะนะคะ พลังงาน รวมไปถึงการที่พอเวลาคุณสงบเนาะ สงบจิตสงบใจหรืออยู่ในที่ที่เอื้อนะคะ คุณจะรู้หรือจะชัดเจนมากขึ้นว่า เป้าหมายถัดไปคืออะไร สเต็ปขั้นตอนถัดไปมันจะชัดมากขึ้น นะคะ พลังงานเนี่ยเห็นไหมคะว่าเป็นช่วงที่แบบ อยากให้ รู้สึกดีกับตัวเองนะคะ ให้อภัยตัวเอง ทุกความผิดพลาดเนาะ ที่อาจจะเคยเกิดขึ้นนะคะ หรือกำลังเผชิญอยู่กับสถานการณ์เหล่านั้นน่ะนะคะ คือมันเกิดขึ้นได้เนาะ แต่สิ่งที่คุณต้องทำนะคะ ก็คือ ออกมาจากจุดนั้นให้เร็วที่สุดเนาะ หรือพยายามอย่าให้สิ่งเหล่านั้นนะคะ มีอิทธิพลต่อจิตใจคุณจนคุณก้าวต่อไปไม่ได้หรือ จนคุณรู้สึกว่าชีวิตฉันมันไม่เห็นแสงสว่างอีกต่อไปไม่ค่ะ อย่าคิดแบบนั้นนะคะ คือให้ตัวเองได้มีโอกาสเห็นแสงสว่างอีกครั้งหนึ่ง หรือให้ตัวเองได้มีโอกาส มีโอกาสเนี่ยแหละค่ะ นะคะ โอกาสที่จะทำ จะคิด จะลองอะไรอีกครั้งหนึ่ง โดยไม่ต้องไปคำนึงว่าใครจะอนุญาตคุณหรือไม่ก็ตาม แต่คุณจะต้องอนุญาตตัวเองให้มีสิ่งเหล่านี้ นะคะ บางครั้งคุณน่ะอาจจะเป็นแรงบันดาลใจก็ได้นะ เป็นแรงบันดาลใจที่ดีเลยให้กับใครคนอื่น อาจจะแชร์เรื่องราวประสบการณ์ของคุณเนี่ยแหละ ความผิดพลาดความล้มเหลว ที่อาจจะเป็นวิทยาทาน เป็นสิ่งที่จะช่วยเตือนใจ นะคะ หรือเหมือนกระตุ้นให้ผู้อื่นเขาได้คิดทำตามหรือไม่ทำตาม นะคะ กับสิ่งที่คุณได้แบ่งปันไป นะคะ เพราะฉะนั้น เป็นพลังงานของการให้อภัยตัวเองนะคะ ให้อภัยตัวเอง ชื่นชมอะค่ะ นะคะ แล้วก็เหมือน เชื่อนะ เชื่อว่าบางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขา คือเขาสนับสนุนนะนะคะ สนับสนุนคุณ แล้วก็มีความรักความเมตตาให้กับคุณนะคะ ใน ในรูปแบบที่คุณเป็นน่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นอะไร เป็นแบบไหน เคยทำผิดพลาดอะไรมานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นพร้อมที่จะให้อภัย อยู่เคียงข้างคุณ แล้วก็สนับสนุนให้คุณนั้นเห็นแสงสว่างอีกครั้ง มีความหวังอีกครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นเรียนรู้จากอดีต เรียนรู้จากความผิดพลาดค่ะ แล้วก็แทนที่จะเหมือน ปิดกั้นเนาะ ปิดกั้นตัวเอง แล้วก็เหมือนแบบว่าไม่ให้โอกาสตัวเองอะ แล้วก็รู้สึกผิดต่อไปไม่ค่ะ แต่มันควรที่จะเป็นการให้โอกาส เป็นการที่จะเหมือนใช้ความ ความผิดพลาดที่คุณเคยมีอะนะ เป็นบทเรียนที่ดีที่เลิศเลอเลยในการที่จะผลักดันคุณเนาะ ในการที่จะไปสู่สถานะใหม่ โอกาสใหม่ ชีวิตใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีประโยชน์ค่ะที่จะตำหนิตัวเองต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ สิ่งที่อาจจะเป็นสัญญาเนาะ สัญญาสิ่งที่ผูกมัดคุณไว้ นะคะ บางคนก็คือพูดถึงหนี้เนี่ยแหละ เป็นหนี้ที่เป็นตัวเงินหรือรวมไปถึง บางคนอาจจะรู้สึกมีหนี้กรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายๆคนที่ชมวิดีโอนี้มองว่า ถ้าเกิดคุณเปรียบตัวคุณในตอนนี้กับที่ผ่านมา คุณ คุณสังเกตให้ละเอียดเลยค่ะว่า มันเบาสบายขึ้นเยอะแล้ว นะคะ มีโอกาสมากขึ้นแล้ว หรือคุณรู้สึกว่าคุณรับมือและจัดการอะไรได้ดีมากขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ เป็นพลังงานที่แบบ อุปสรรคปัญหาภาระหน้าที่ที่มีที่มันอาจจะหนักหน่วงเนี่ยค่ะ บางทีเราลองหาวิธีในการรับมือหรือว่า ปรับใจอะค่ะ ปรับใจทำให้คุณมองเห็นสิ่งเหล่านั้นน่ะ เบาสบายมากขึ้นได้นะคะ หรือเป็นพลังงานที่อย่าแบบยึดติดหรือว่าบังคับให้ตัวเองอะค่ะ ต้องเหมือนจมปักจนมองไม่เห็นโอกาสนะคะ หรือไม่เห็นทิศทางที่จะดีขึ้น หรือบางทีอาจจะยังแบบพร่ำบ่น นะคะ ตอกย้ำตัวเองว่าแบบทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ซึ่งถ้ามองให้รอบด้านหรือมองให้ละเอียด ตอนนี้กับที่ผ่านมาเนี่ยมันดีขึ้นมากแล้วนะคะ เพราะนั้นอยากให้มีกำลังใจแล้วก็รู้สึกว่า เออ มันคืบหน้าเนาะนะคะ มันก็ไม่ได้อยู่ที่เดิมหรือจุดเดิมซะทีเดียวนะ